วัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแววตาเพชรนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะมารีวิว Pop It กันวู้เป็นกระแสแรงนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยกระแสที่มาใหม่ที่สุดนะคะ ก็คือน้องบอมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น้องบอมเราก็จะมีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้รีวิวน้องออมโอ้ไม่ใช่น้องบอมด้วยเนาะอันนี้เดี๋ยวเรามากดกันเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือรูปนี้ค่ะ กดดีมีคุณค่าคุณกรรมนะคะ โอเคทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะโอเคมา เอ้า อันนี้ลง ไม่เป็นไรค่ะมากดกันต่อเลยนะคะ ปกติกดสองมือก็ได้นะ แต่เรากดมือเดียวนะคะ ก็จะใช้นิ้วก้อยกดได้ไหม ได้อยู่ทุกคน นิ้วก้อยก็ค่อยจะยากนิดนึงนะคะ แต่สำหรับใครที่มันง่ายสำหรับตัวเองก็คิดว่ามันง่ายกันเนาะ <laughs> โอเค โอเคมา ต่อไปรูปหัวใจสีม่วง โอ้โห แสบตาเหลือเกิน กด Pop It ทั้งสองอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปโชว์ Pop It โชว์กด Pop It อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ love ๆนะคะ